โอ้ ที่นี่ โอ้ยฝนตกนี่ โอ้ไม่นะ โอ้ทำไมขึ้นมาแล้วถึงฝนตกเลยล่ะ โอ้ยต้องเข้าไปหลบในร้านก่อนนะ โอ้ ที่นี่เป็นย่านช้อปปิ้งนะ ชื่อว่า Moon Square ทำไมมาถึงแล้วฝนตกเลยล่ะเนี่ย ทำยังไงดี ดูร้าน ดูชุดในร้านไปพังๆก่อนดีกว่านะ เอ้ย ชุดเขาน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นี่ชุดสีส้ม ชุดสีส้มน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ลองชุดได้ด้วย โอ้ ชุดสวยมากเลย ข้างล่างนี่ก็มี โอ้ ชุดสีแดงนี่เข้ากับคริสต์มาสมากๆเลยอ่ะ เอ้ยนี่ น่ารักจังเลย โอ้ยทำไมฝนยังไม่หยุดตกอีกเนี่ย อยากไปร้านอื่นแล้วอ่ะ ถ้าเดินเลาะๆตรงนี้ไปน่าจะไม่เปียกนะ โอ้ ร้านนี้ก็สวย ร้านนี้จะเป็นชุดที่เป็นโทนสีชมพูซะส่วนใหญ่เนาะ แต่เราอยากได้ชุดที่เป็นแบบโทนสีฟ้าหน่อยอ่ะ โอ้ยฝนตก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 รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งเร็ว โอ้ โอ้ดูเหมือนว่าร้านนี้จะชุดสวยดีนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ชุดสี่คน อ๋อ เป็นร้านน้ำหอมนี่เอง ว้าว โอ้ มีน้ำหอมน่าซื้อหลายอันเลยนะเนี่ย เนอะเขาก็มายืนเลือกน้ำหอมกัน ฝนยังไม่ยอมหยุดเลยอ่ะ ไปร้านอื่นก่อน วิ่ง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  โอ้ยร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ขอแวะร้านนี้หน่อย ว้าวโหร้านนี้ชุดสวยมากเลยนะ โอ้นี่นี่ดูหูดูสีดิ สุดยอดเลย เห็นเด่นมาแต่ไกลแน่ดูจากสีแล้ว อันนี้สวยอ่ะ ลองอันนี้หน่อยดิ เอ้ยนี่ ใช้ได้เลยอ่ะ ชุดนี้เอาละอ่ะ ชุดนี้อ่ะ ไปต่อ โอ้ยฝนยังไม่หยุดตกอีก เปียกหมด ชุดเชิ้ต โอ้ย เออ อ๋อร้านนี้เหมือนจะเป็นชุดนอนหรือเปล่าเนี่ย ชุดเหมือนชุดนอนเลยนะ เออ โอ้ ฝนหยุดแล้วนี่ อุ้ยสุดยอด ในที่สุดฝนก็หยุดแล้ว เยี่ยมไปเลย เอ้ยโห เป็นญาติที่สวยมากเลยนะโอ้นี่เป็นชุดร้านของผู้ชายนะ โหชุดก็เท่มากเลยเหมือนกันอุ้ยชุดนี้นึกถึงพี่เอกเลยอะ <laughs> ชุดเหมือนแบบชุดพี่เอกเลย เอ้ย โหร้านนี้ร้านใหญ่นะ ร้านใหญ่มากเลยอะโอเคเดี๋ยวเรามาหาชุดไปส่งของขวัญประจำวันดีกว่าเราต้องมีชุดเก๋ๆไปสำหรับส่งของขวัญดิ เฮ้ยทำไมร้านนี้หลายชั้นจังอะ โอ้ เมื่อไหร่จะ โอ้โอ้ขึ้นมาโอ้เป็นนั่ง โอ้เป็นวิวดาดฟ้า โอ้ไว้นั่งแบบ เมาท์มอยกับเพื่อนๆได้นะเออแต่ว่านี้ไม่ได้ชวนเพื่อนๆมาเลยอะ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีกว่า เฮ้ยร้านนี้ก็ชุดเก๋อยู่นะ เหมือนออกแนวออกกำลังกายนิดนึงปะ รู้สึกเหมือนเป็นชุดแนวแบบออกกำลังกายอะพูดไม่ถูก เฮ้ยยังไม่ใช่อะรู้สึกยังไม่โดน โอ้นั่นใครน่ะ โหอ๋อคนที่อยู่ร้านน้ำหอมเมื่อกี้เหรอโอ้ยชุดสวยมาก นี่อันนี้ชุดผู้ชาย อยากได้ชุดที่เป็นธีมคริสต์มาสหน่อยนะ จะได้ใส่ไปส่งของขวัญได้ เอโอ้ชุดนี้ โอ้ยชุดนี้สุดยอดมาก ขอลองหน่อยนะคะ ไอ้ยะ โอ้โหชุดเปรี้ยวมากอะชุดเปรี้ยวมาก <laughs> ชุดแบบ เปรี้ยวสุดๆเดินไปใครต้องหันมองแน่นอนดูจากชุดแล้ว <laughs> เอ๊ะมีร้านไหนอีก โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนที่แฮงเอาท์หรอ โอ้เป็นร้านของเป็นร้านขนมนี่เอง นี่ไหนขอ ลองกินสักอันหน่อยสิ โอ้มีเมนูเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้นี่เอานี้ดีกว่าเป็นคัพเค้ก เอาเลยจ้ะรูดบัตร ปึ๊บ ใบเสร็จมาแล้ว มูลค่า8 บาทนะ ไหนขอดูหน่อย อุ๊ยน่ารักมากเลย นี่เป็นวานิลาคัพเค้กนะ เออไหนไหนขอนั่งชิมซะหน่อย ใช้ได้เลยนะรสชาติดี รสชาติดีมากโหทางนั้นก็คือแบบ เป็นแก๊งคนสวยอ่ะ เออเขาดูเป็นแก๊งคนสวยมากดูดิแต่งตัวสวยมากเลยอ่ะอิจฉาจัง เฮ้ย มาเดี๋ยวเรามารีบกินให้เสร็จแล้วก็ไปส่งของขวัญกันดีกว่า เย้แล้วเราก็มาถึงกันแล้ว สำหรับที่ส่งของขวัญของเรานะ อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังเปลี่ยนชุดไม่ครบเลย วันนี้ก็ใส่หมวกเอลฟ์ แล้วก็ใส่ รองเท้าเอลฟ์ด้วย นี่มาตีมเอลฟ์วันนี้ ใส่ผ้าคลุมด้วยได้ไหมมันจะเข้ากันไหมนะ ลองใส่หน่อย ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย ไหนดูซิวันนี้มี ของขวัญมาให้เราไหมนะ เปิดเปิดเปิด ว้าว มาเต็มมากวันนี้ มาเต็มมากนะ <laughs> ตั้ง4กล่องแน่ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะ นี่เหมือนจะเป็นขาประจำเราเลยนะเนี่ย อ่ะ เปิดดู เปิดดู FC โอ้ ขอบคุณค่ะ ไหนได้อะไรเอ่ย ได้กระเป๋า มีกระเป๋าหลายใบไง ของเยอะ ของเยอะ มา อีกกล่องนึง กล่องนี้ได้อะไรนะ กระเป๋าอีกแล้ว อ่ะ กระเป๋าลาน คนของเยอะ Thank you อ้าว yeah yeah thank you thank you โอ้ย ได้หมวกหมีเหรอ Polar Cute Bear Hat เข้ากับเรามากเลย นี่ ชาวหมี โอ้ กล่องสุดท้ายนะ Hi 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 Open open ได้หมวกหมีเหมือนกัน ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ถามว่า ฉันเห่อหรือเปล่านะ ยอมรับก็ได้ว่าเห่อ เพราะว่าต้องการที่จะใส่เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้เลยครับ นี่น่ารักมากเลย ต้องเอาหมวกออกก่อนนะ หมวกที่ใส่อยู่หลายๆชั้นเนี่ยเอาออกก่อนนะ หมวกเอลเอาออกก่อนนะ ริบบิ้นเอาออกก่อนนะ นี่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 ก็จะเป็นแบบนี้น่ารัก น่ารักสุดๆเลย โอ้ ยอดเจียมไปเยย มีดูดีอะ คิวมากเลยอ่ะ มา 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 อย่าพูดมากต่อ เรามาส่งของขวัญต่อกันดีกว่านะ ส่งให้ใครดีนะ เอาเป็นคนนี้ละกันนะ นี่ส่งให้คนนี้แล้วกัน แล้วก็เอาการ์ดอันนี้ อ่ะ แล้วก็ใส่สติกเกอร์ เป็นอันนี้นี้ เรามาทำป่า <laughs> สร้างป่านะ ปลูกป่า ปลูกป่า <laughs> ปลูกป่า ปลูกป่าในการ์ด <laughs> ปลูกป่า ปลูกป่านะ ปลูกป่า เยอะๆเลย เยอะๆเลย นี่ นี่ นะปลูกต้นไม้ทดแทนสิ้นปี <laughs> ปลูกต้นไม้ทดแทนนะ ตกแต่งกล่องสักหน่อย เอาเป็นกล่องสี นี่แล้วกันสีอ่อนๆสีอ่อนๆดูเป็นผู้หญิงอ่อนหวานปะ <laughs> นี่แล้วก็ริบบิ้นสีฟ้า yes ส่งเลย เย้ไปแล้ว เรียบร้อยขอบคุณ ทุกคนมากที่มาส่งของให้ และแน่นอนว่าเราจะต้อง ไปหมุนวงล้อ มันไม่ได้อะมันต้องหมุนทุกวันไง ใครไม่หมุนเรื่องของคุณแต่เราต้องหมุนนะจ๊ะฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> มา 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 มาเลย เอาเลย ตื่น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  อะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนนะก่อนนะเปิดดูเลยเปิดดูเลย โอ้มงกุฎเหรอ มองไม่เห็น ต้องถอดหมวกหมีออกก่อน นี่ได้มงกุฎได้มงกุฎอ๋อติดแว่นด้วยเอาติดแว่นด้วย นี่มงกุฎเลิศ อ่ะรับบทเจ้าหญิง <laughs> ดูมงกุฎ รับบทเจ้าหญิงนะ <laughs> วันนี้ฉันเป็นเจ้าหญิงแหละทุกคน ไปวิ่งตามเก็บต่อ คิดว่ากองของขวัญคุณซานต้าวันนี้เราก็น่าจะ ไม่มีดวงต่อกันอีกเหมือนเดิมนะ แหมไม่รอแล้วกันเนาะ อยากกลับไปเดินช้อปปิ้งต่อแล้วอ่ะ ขี้เกียจรอ อ่ะ น่าจะมีเพียงเท่านั้นแหละนะชีวิตนี้ <laughs> ฮ่า โอ้ คุณปาโลมากระโดดสูงมาก ฮ่า เจอรถไฟพอดีไป ขึ้นรถกลับไปช้อปปิ้งต่อเลยดีกว่า เย้